สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองพัน บาทนะครับผมทำเงินแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมเป็นการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจอยากจะลองเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองพัน บาทนะครับผมทำเงินแบบไหนอย่างไรให้ได้เงินเข้า TrueMoney Wallet โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินตรงนี้เนี่ยทำเงินฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกี่ยวกับการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องเติมเงินด้วยใครสนใจในการเล่นทำเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับผมเข้าไปในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลยจากนั้นนะครับผมให้เราทำการค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้ผมจะมีรูปแอปมีชื่อแอปไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นเกมตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า CrazyHero นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวในการเล่นทำเงินนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ใครที่ไม่อยากดาวน์โหลดผ่านลิงก์แนะนำของเพื่อนเนี่ยก็สามารถกดพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับเขียนชื่อตามนี้ดูรูปนะครับดูชื่อให้ตรงกันนะจากนั้นก็กดติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับค้นหาแอปแล้วเนี่ยไม่เจอตัวแอปเราสามารถกดติดตั้งผ่านลิงก์แนะนำของเพื่อนได้นะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะดาวน์โหลดผ่านลิงก์ก็ได้หรือว่าค้นหาเองก็ได้ตามความสะดวกแล้วก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับพอเราดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถทำการสมัครเข้าใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของการสมัครนะครับผมมีคลิปวิดีโอสอนไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าด้านล่างคลิปวิดีโอเนี่ยผมก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ตั้งแต่เริ่มเลยการสมัครการถอนเงินการถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็การทำภารกิจต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างผมได้ทำคลิปอธิบายไว้ละเอียดค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับต่อมานะครับมือใหม่ที่สมัครครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมแนะนำทั้งสองเมนูด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับเมนูด้านล่างเนี่ยเมนูที่หนึ่ง สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับในการรับเงินตรงนี้เนี่ยจะได้รับสองแบบหนึ่งคือตัวเงินเขียวนะครับจะแทนเป็นค่าเงินบาททันทีสองนะครับคือเหรียญทองเนี่ยจะได้รับเป็นคะแนน สามพั พันห้าร้อย บาทนะครับที่เป็นคะแนนเหรียญทองที่จะเอาไปแลกเป็นเงิน TrueMoney Wallet อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเราสามารถทำได้ทั้งสองตรงนี้เลยนะครับทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันนะครับกดเชิญด้านล่างตรงนี้นะครับพอเรากดเชิญแล้วเนี่ยให้เรานะครับคัดลอกรหัสตรงนี้นะครับเอาไปแชร์หรือว่าเอาไปโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำด้วยวิธีไหนในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับกฎของการเชิญเพื่อนนะครับผมเขาแบ่งเป็นสี่ข้อดังนี้นะครับข้อแรกหากเพื่อนของคุณนะครับผ่านระดับนะครับสิบห้านะครับคุณก็จะได้รับสามบาทแล้วก็ห้าร้อยเหรียญทองข้อที่สองผ่านระดับห้าสิบก็จะได้รับสามบาทห้าร้อยเหรียญทองข้อที่สามผ่านระดับหนึ่งร้อยคุณก็จะได้รับสามบาทแล้วก็ หนึ่งพัน เหรียญทองข้อที่สี่ผ่านระดับสองร้อยคุณก็จะได้รับสามบาทแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญทองตรงนี้ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับของการเชิญเพื่อนนะต่อมามีเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นการทำงานประจำสำหรับงานประจำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือดาวน์โหลดแอปนะครับเป็นการทำภารกิจในเกมนั่นแหละนะครับสองคือการดูคลิปวิดีโอสามเสร็จสิ้นงานโต้ตอบสี่ผ่านระดับนะครับสามสิบครั้งนะครับห้าแล้วก็เป็นเวลาที่เราออนไลน์นะครับการทำภารกิจตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับทั้งคะแนนเหรียญทองและก็ตั๋วเงินเขียวนะครับตรงนี้เราสามารถทำภารกิจตรงนี้ในการรับยอดเงินเพิ่มเติมได้เลยจากการเล่นเกมนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ฝั่งขวามือแล้วก็ซ้ายมือนะครับตรงนี้มีเมนูประมาณนี้เลยฝั่งซ้ายนะครับจำนวนยี่สิบห้าเหรียญทองสองอันเนี่ยการเล่นตรงนี้เนี่ยเป็นรูปแบบการเล่นเดียวกันเหมือนกันนะครับในการหมุนวงล้อในการเล่นหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนกดเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองในเกมนี้เท่านั้นส่วนของรางวัลอื่นๆที่เขาแจ้งเนี่ยเราไม่ต้องไปกดรับนะครับเพราะว่ามันจะชวนให้เราเสียตังค์นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่แนะนำและก็ไม่ได้สนับสนุนให้การกดรับเงินรางวัลหรือว่ากดรับของรางวัลนะจากที่ผมดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะให้เรานะมันให้เราเข้าไปหน้าเว็บไซต์อันนึงแล้วก็ทำการสมัครแล้วก็เติมเงินอันนั้นก็ควรระวังนะครับให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะทั้งสองอันเลยนะครับผมนี่ครับอันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ยเล่นเหมือนกันยี่สิบห้าเหรียญทองนะครับก็ประมาณนี้นะครับต่อมาฝั่งขวามือนะครับผมฝั่งขวามือเนี่ยก็จะมี หกสิบ เค ที่เป็นกล่อง หกสิบ เค ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจในการรับเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินเขียวที่เป็นเงินบาทให้เราด้วยนะครับถ้าคุณสมัครเล่นครั้งแรกเนี่ยเราก็สามารถกดรับเหรียญทองตรงนี้เพิ่มได้ทุกวันนะครับจากการทำภารกิจภารกิจมีอะไรบ้างผ่านระดับนะครับสิบด่านดูโฆษณาสิบครั้งเชิญเพื่อนสองคนกดรับได้เลยทุกวันและก็มีการทำรางวัลกวาดล้างด้วยนะครับในส่วนของตั๋วเงินเขียวเนี่ยหนึ่งพัน เอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วนะครับเราสามารถทำภารกิจในการรับได้เลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วต่อระดับเลเวลที่เขากำหนดไว้เมื่อเราเล่นถึงนะครับต่อมานะครับ วี ไอ พี สำหรับ วี ไอ พี ตรงนี้เนี่ยของใครไม่ขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องจดตกใจไปเนาะเพราะว่าอันนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาครั้งแรกเนี่ยมันก็มี วี ไอ พี ขึ้นให้อยู่แล้วนะครับต่อมานะครับผม เจ็ดพัน เหรียญทองนะครับที่เปิดกล่องตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ทุกคนนะก็คือการแข่งขันอัปเกรดกล่องนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินเขียวเพิ่มด้วยนะครับ top หนึ่งตอนนี้นะครับเลเวลหกสิบสองนะครับของผมเลเวลยี่สิบ สิบห้า อ่าเลเวลสิบแปดนะครับผมอันดับยี่สิบห้านะ top นี้ครับเขามีการจัดอันดับให้นะครับสำหรับวิธีการเลื่อนนะครับหรือว่าการอัพเลเวลของเราอัปเกรดเนี่ยก็คือหนึ่งเลยการอัปเกรดผ่านระดับตรงนี้นะครับเขาจะทำได้ทุกวันนะวันละหนึ่งครั้งก็คือผ่านด่านห้าครั้งในการเล่นเกมดูโฆษณาห้าครั้งในการเล่นนะครับแล้วก็การเชิญเพื่อนอัปเกรดนะครับอันนี้ผมเชิญมาทั้งหมดถึงห้าสิบคนแล้วนะครับอ่าแล้วเราก็กดเล่นตรงนี้เลยนะครับเริ่มท้าทายนะครับอ่ะกดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยมันจะมีกล่องขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดเริ่มท้าทายแล้วก็จะมีวงกลมขึ้นมานะครับให้เราทำการกดไปตรงนี้เร็วๆเลยนะครับกดเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะพอเรากดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีคะแนนเหรียญทองเด้งออกมานะครับแล้วก็มันจะย้ายปุ่มกดนะครับไปเรื่อยๆนะครับมันจะไม่ได้อยู่ที่เดิมเพราะว่าป้องกันการใช้ auto click นะให้เรากดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมกดเร็วเท่าไหร่มันก็จะได้รับเหรียญทองเยอะขึ้นนั่นเองนะครับตามระยะเวลาที่เขาขึ้นให้ด้านขวามือเลยนะก็ประมาณนี้นะครับผมกดได้มาที่หนึ่งร้อยตั๋วเขียวนะครับและก็หกร้อยเหรียญทองจำนวนการคลิกเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชนะคนทั่วโลก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกดชั้นเห็นนะก็ประมาณนี้นะครับในการกดเล่นนะครับการเริ่มท้าทายตรงนี้นะครับอันนี้ผมเลเวลสิบแปดนะถ้าเราอยากจะลองกดท้าอันดับหนึ่งเราก็กดลองดูตรงนี้ได้เลยนะครับดูเพิ่มเติมเนี่ยก็อันดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยตามนี้เลยนะมีแต่คนเก่งๆนะครับอันนี้ก็เป็น เอ เอ็น ซี Studio นะครับเลเวลยี่สิบสองนะครับผมอยู่เลเวลยี่สิบห้านะอันดับที่ยี่สิบห้าเลเวลสิบแปดนะครับผมก็วิธีการเล่นประมาณนี้เลยนะครับการเล่นเกมตรงหน้าหลักก็ยังเหมือนเดิมนะกด start นะครับผมแล้วก็เล่นในส่วนของตรงนี้ได้นะครับในการป้องกันฮีโร่ของเราให้ผ่านระดับไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราผ่านระดับไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับตัวเงินเขียวแล้วก็คะแนนเหรียญทองนะครับเราก็กดรับได้เลยนะครับผมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับก็ให้เรากดซื้อเลยได้เลยนะครับจะได้รับตั๋วเงินเพิ่มเติมนะอ่าโอเคนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลมาแบบนี้นะครับกดยินดีรับได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมีสองแบบหนึ่งคือตัวเงินเขียวนะครับสองคือคะแนนเหรียญทองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดไปที่อันแรกเลยการใช้ตั๋วเงินเขียวในการถอนเงินเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับในการถอนเงินตรงนี้ทุกคนสามารถถอนได้นะครับพอเรากดถอนเงินแล้วเนี่ยอันดับของเพื่อนๆเนี่ยจะขึ้นเท่าไหร่มันก็จะแจ้งตรงนี้เลยนะครับสูงสุดที่ผมเห็นเนี่ยอันดับถึง หนึ่งพัน นะอันดับ หนึ่งพัน เนี่ยทุกคนก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่อันดับ หนึ่งพัน นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยถอนของแอปนี้เยอะมากๆนะครับส่วนตัวผมก็เคยอ่าอันดับ เก้าร้อยห้า นะครับสูงสุดและครั้งที่สองเนี่ยที่ผมถอนไปทำอันดับมาจนถึงห้า อ่า เจ็ดสิบ แล้วนะครับจากอันดับ เก้าร้อยห้า เราจะต้องทำอันดับให้ถึง ห้าสิบ นะครับเพื่อที่จะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับอันนี้เป็นระบบของการถอนเงินกิจกรรม หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นระบบของเกมเป็นระบบของแอปนะครับที่ทุกคนจะต้องทำนะครับหลายๆคนคอมเมนต์ถามแล้วก็ inbox สอบถามเข้ามาว่าการที่เรา ต้องทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยต้องเชิญเพื่อนกี่คนต้องทำกี่วันอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับต้องย้ำว่าอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะภารกิจมันมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือการเล่นเกมสิบครั้งดูโฆษณาสิบครั้งอันนี้เนี่ยจะกดลัดคิวหรือว่าตัดยอดคิวของเราได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับสมมุติว่าเราเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน คิวนะครับ หนึ่งพัน อ่าแล้วก็ในการเล่นตรงนี้ครั้งแรกเนี่ยมันตัดยอดคิวได้ที่หนึ่งร้อยเก้าสมมุตินะหนึ่งร้อยเก้าเราเล่นครบแล้วเรากดตัดยอดคิวไปจากยอดที่มันตัดยอดคิวเนี่ยมันจะไม่เท่าเดิมนะมันก็จะลดลงในครั้งถัดไปหรือว่าในวันถัดไปสมมติว่าวันนี้เรากดไปหนึ่งร้อยเก้าพรุ่งนี้อาจจะเป็นเก้าสิบนะครับผมอ่ะก็มันจะลดลงไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะครับสมมุติว่าผมตัดคิวมาจนถึงหนึ่งครั้งในการกดตัดคิวในวันถัดไปเนี่ยยอดคิวเนี่ยเหลือเจ็ดสิบผมก็จะต้องเล่นตรงนี้อีกยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันเพื่อที่จะให้มันเหลือที่ห้าสิบนะครับเพราะว่ามันจะลดได้ทีละหนึ่งนะครับอันนี้ผมคำนวณให้ดูประมาณนี้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะถอนเงินเร็วเราจะต้องทำภารกิจอันที่สองด้วยก็คือการเชิญเพื่อนตัดยอดคิวการเชิญเพื่อนตัดยอดคิวเนี่ยมันก็จะลดลงเหมือนกันนะครับในส่วนของจำนวนการตัดยอดการตัดยอดจากการเชิญเพื่อนเนี่ยคือครั้งที่สองของผมนะมันจะเป็นสิบคนนะแต่ถ้าครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นสามคน สามทับสามเลยนะครับอันนี้เราก็เชิญเพื่อนได้ไม่จำกัดเลยนะครับหลายๆคนถามว่าต้องเชิญกี่คนถึงจะถอนได้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเชิญเท่าไหร่เชิญกี่คนเชิญกี่คนก็ได้นะมันก็ถอนได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเพิ่มระยะเวลาขึ้นไปถ้าเราเชิญเพื่อนน้อยแต่ถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะภายในหนึ่งวันสองวันเนี่ยเราเชิญได้เยอะเลยนะครับมันก็จะถอนเงินได้เร็วขึ้นจนถึงอันดับห้าสิบนะอันนี้ผมกดตัดคิวไปนะครับจากเจ็ดสิบเหลือหกสิบเก้านะครับผมก็จะต้องหาเพิ่มอีกสิบเก้าวนนะครับเอาสิบเก้าเนี่ยสิบเก้าวันเนี่ยสิบเก้าครั้งเนี่ยมาคูณกับอีกสิบต่อหนึ่งครั้งนะครับผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนถึงระดับห้าสิบนั่นเองนะครับอันนี้คือการถอนเงินโดยที่ต้องทำเงื่อนไขนะครับต่อมาการถอนเงินโดยที่ใช้คะแนนเหรียญทองที่ไม่ต้องทำเงื่อนไขนะครับอันนี้เรามีคะแนนเหรียญทองครบ หนึ่งหมื่น เราก็กดถอนเงินเข้า wallet ได้เลยสิบบาทขั้นต่ำนะครับอันนี้ไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแลกเงินได้เลยนะครับอันนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการทำเงินของแอปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ